สงสารแม่บ้างเถอะ
นุชไม่มีเงินให้แม่หรอกนะคะ
แล้วทิ้งให้แม่ตัวเองลำบากแบบนี้เนี่ยนะ อกตัญญูจริงๆ
ทำไมพี่พูดแบบนี้คะ พี่ทอมคะ
ว่าไงจ๊ะที่รัก
เฮ้ยพี่ทอมนี่ที่ทำงานนะคะถ้าเพื่อนนุชเขามาได้ยินเนี่ยโดนล้อตายเลย นี่เอกสารไปเซ็น
เดี๋ยวกลางวันน่ะเราไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะ
อีกไม่กี่วันน่ะ ก็ใกล้จะถึงวันมั่นของเราแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแหวนด้วยกันนะ
ได้เลยค่ะ พวกเธอไปกินข้าวกันก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันไปกินข้าวกับท่านประธานอ่ะ
วาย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 แล้วเมื่อไหร่จะแจกการ์ดล่ะจ๊ะ
แกนี่โชคดีจังเลยนะ จะได้แต่งงานกับท่านประธานด้วย ถ้าได้ดีเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมพวกฉันละกัน
ก็ใกล้แล้วแหละเดี๋ยวฉันจะแจกการ์ดให้พวกเธอเป็นคนแรกเลย
ดีเลยแกฉันจะได้มีเวลาหาเล็บแต่งหน้าทำผมและชุดแบบปังๆมาเลยอะแก
จ้าอย่าสวยกว่าคนแต่งละกัน
ถ้างั้นพวกฉันไปกินข้าวก่อนนะ
จ้ะ
นุช นุชลูก
ใครอนุช
ก็แค่คนรู้จักอะค่ะพี่ทอมรอนุชในรถแป๊บนึงนะคะ นี่แม่มาที่นี่ทำไม
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงเหรอโทรไปแกก็ไม่รับ ไปหาที่บ้านแกก็ย้ายหนีฉันตลอด นี่ ฉันถามแกจริงๆเหอะไม่คิดจะส่งเงินให้ฉันใช้บ้างเลยหรือไงฮะ ดูสิเงินทองก็ตั้งเยอะตั้งแยะตอนเนี้ยแม่ลำบากมากเลยนะลูกมีเงินอ่ะก็เอาให้แม่ใช้บ้างเถอะ
นี่แม่นุชไม่มีเงินให้แม่หรอกนะคะแม่กลับไปเถอะ
โอ๊ย ใจดำ ทำงานหรอกบริษัทก็ใหญ่โตเงินเดือนก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ผัวแกก็รวย แต่แก ปล่อยให้แม่จนๆทนลำบากอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ลูกอกตัญญูจริงๆเลยอะ แม่ลำบากขนาดนี้ยังไม่สนใจแม่อีก
ใช่แก แต่ ฉันว่าเรากินข้าวกันเถอะ อย่าไปยุ่งเลย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
เอ้า
ขอดูอะไรหน่อย
เอองั้นฉันไปจองโต๊ะก่อนละกัน
แม่ก็แก่แล้วนะลูก สงสารแม่บ้างเถอะ
นี่แม่ ต่อไปอย่ามาที่บริษัทนี้อีกนะ กลับไปด้วย
นุช มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยเป็นใครอ่ะ
ก็แค่คนรู้จัก
อ๋อ ถ้านุชมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอ่ะบอกพี่ได้เลยนะ พี่ยินดีช่วยทุกเรื่อง ไหนๆเราก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ ปัญหาของนุชอ่ะก็เหมือนปัญหาของพี่นะ
นุชขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ฮัลโหล ปิดเหรอ นุชไม่อยู่อ่ะ มีอะไรเหรอ ฮะ จริงเหรอ ได้เดี๋ยวผมรีบไป
ใจร้ายใจดำกับแม่ตัวเองอกตัญญู
เธอไม่ต้องตกใจหรอกนะ พอดีว่าเมื่อวานฉันสองคนเนี่ยแอบได้ยินเธอคุยกับแม่เธอ แกนี่มัน ไม่น่าเกิดเป็นคนเลยเนาะ คนอะไรไม่รู้อกตัญญูเนรคุณ ถ้าฉันเป็นแม่แกเนี่ย ฉันคงไม่รู้จะทำไงเลยอะ
ถ้าเธอไม่เป็นฉันอะเธอไม่รู้หรอก แล้วพวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาด่าฉันแบบนี้
มีสิทธิ์สิ สิทธิ์ของความเป็นคนไง ที่ทนดูคนตอแหลอย่างเธอไม่ได้
ใช่ ต่อหน้าท่านประธานเนี่ยทำเป็นเด็กดีใส่ซื่อแต่กับแม่ตัวเองถีบหัวส่ง เอ้าแล้วความจริงไม่ได้หนีไปซะงั้นน่ะ
พี่ทอมคะนี่เอกสารลูกค้าทั้งหมดค่ะ
นุช เรื่องงานบ้านของเราอะ ตกลงผู้ใหญ่ฝ่ายนุชอะเป็นใครอะ
ก็ คุณย่าไงคะนุชเคยบอกพี่ทอมไปแล้ว
แล้วทำไมไม่ให้แม่นุชมาเป็นผู้ใหญ่ล่ะ
ก็นุชบอกพี่ทอมแล้วไงคะว่านุชไม่มีแม่นุชอยู่กับย่าแค่สองคน
แล้วเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ
นี่ พี่ทอมหมายความว่ายังไงคะ
นุช พี่รู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้วนะ เมื่อวานนี้
คือว่าเรื่องทั้งหมดน่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะท่านประธาน
ปิ่น ขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยเป็นธุระให้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ปิ่นยินดีมากเลยนะคะ พอดีว่าเห็นคุณแม่เนี่ยเขาไปยืนร้องไห้อยู่หน้าบริษัทนานแล้วค่ะ ปิ่นก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยพามาหาท่านประธานนะคะ
เธอทำถูกแล้วแหละ เฮ้ย ทำไมนุชถึงเป็นคนแบบนี้นะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนใจร้ายได้ถึงขนาดนี้ ที่ผ่านมา คุณแม่คงลำบากมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ลำบากมากเลยค่ะ ป่วยเรื้อรังมาหลายปีจะทำงานก็ทำไม่ได้ แถมต้องอยู่คนเดียวตามลำพังอีก จะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีเลยค่ะ ฉันก็เลยต้องบากหน้ามาขอเงินลูกที่บริษัทนี่แหละค่ะ
น่าสงสารคุณแม่มากเลยนะครับ นุชเขาทำไม่ถูกจริงๆอ่ะ คุณแม่ก็แก่แล้วป่วยอีก นุชเขาน่าจะมาสนใจคุณแม่บ้างนะครับ
อย่าไปว่านุชเขาเลยค่ะ นุชเขาน่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ไหนจะซื้อเครื่องสำอาง ไหนจะกระเป๋าแบรนด์เนมอีกค่ะ ถ้าพูดเนี่ย เดือนเดือนนึงเนี่ยน่าจะหมดหลายหมื่นเลยนะคะ
แล้วทิ้งให้แม่ตัวเองลำบากแบบนี้นี่นะ อกตัญญูจริงๆคุณแม่ครับ ยังไงเดี๋ยวคุณแม่ส่งเลขที่บัญชีมาให้ผมก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมโอนให้เลย200,000เผื่อคุณแม่จะได้แบบไปใช้จ่ายนู่นจ่ายนี่ครับ ยังไงเดี๋ยวผมหาโอกาสคุยกับนุชอีกทีแล้วกันครับ ว่าไม่ควรทำกับแม่แบบนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
ยินดีครับคุณแม่ยินดีครับ นุช ทำไมต้องปิดบังความจริงเรื่องแม่ด้วยล่ะ กลัวว่าท่านจะมาขอเงินใช่ไหม เรื่องนั้นน่ะนุชไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวเราสองคนน่ะแต่งงานกันไปอ่ะ พี่จะช่วยจัดการเงินส่วนนี้เอง พี่อยากให้ภรรยาของพี่อ่ะ สวยทั้งหน้าตา และก็จิตใจ
ไม่ค่ะ นุชไม่มีแม่ นุชอยู่กับย่าแค่สองคน นุชขอตัวก่อนนะคะ พี่ทอม นี่พี่ทอมพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาได้ยังไงคะ
นุช ผู้หญิงคนเนี้ยคือแม่ของนุชนะ
ไม่ค่ะ นุชไม่เคยมีแม่
นุชลูกรัก ลูกรักของแม่ แม่รู้ว่าตอนนี้ลูกกำลังมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง แม่ผิดเอง แม่ไม่ควรที่จะมาเป็นภาระของลูก แม่มา ก็เหมือนตัวถ่วงความเจริญของลูกแท้ๆ แต่แม่ ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วนะลูกตอนนี้แม่ลำบากจริงๆสงสารแม่เถอะนะลูกนะ
สงสารเหรอคะ แม่เคยสงสารนุชบ้างหรือเปล่า
นุช เธอทำเกินไปแล้วนะ คือพี่ไม่รู้ว่าเธอสองคนอะมีเรื่องอะไรกัน แต่ยังไงแม่ก็คือแม่ ไม่ว่าแม่จะทำผิดพลาดตรงไหนอะ เธอก็ต้องสนใจดูแลเขาบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้เขาลำบากในขณะที่ตัวเองใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย พี่บอกตรงๆพี่รับไม่ได้จริงๆที่ต้องเห็นเธอเป็นแบบนี้อะ
รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับค่ะ
คุณทอมคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณสองคนอะต้องมาทะเลาะเพราะฉัน ฉันแก่แล้ว ปล่อยฉันไปตามยถากรรมเถอะค่ะ ฉันไม่ควรมาที่นี่เลย ฉันมันไม่ดี ฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีค่ะ
นุช เธอเห็นแม่เสียใจแบบนี้ได้ยังไง นุช พี่ขอยกเลิกการมั่น
พี่ทอม ทำไมพี่พูดแบบนี้คะ
ขอโทษนะนุช พี่รับไม่ได้จริงอ่ะ ที่เห็นนุชทำกับแม่แบบนี้
อย่าเลยนะคุณทอม อย่าต้องเลิกกันเพราะฉันเลย ฉันน่ะผิด ฉันน่ะเป็นแม่ที่เลวฉันมันคนเลว
ใช่ แกมันสารเลว
ย่า
แกยังกล้ามาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเหรอแกไม่อายบ้างเลยเหรอที่แกทำเรื่องชั่วๆไว้กับลูกฉันหลานฉันเนี่ย ผู้หญิงคนเนี่ย ไม่สมควรที่จะให้นุชอะเรียกว่าแม่หรอก ตั้งแต่คลอดนุช ก็ทิ้งนุชไปทิ้งลูกชายฉัน ไปมีผัวใหม่ ทำให้ลูกชายฉันเนี่ยต้องเสียอกเสียใจกินเหล้าเมายาจนกระทั่งไปเกิดอุบัติเหตุฉันเนี่ย อดทนเลี้ยงนุชมาด้วยลำพัง ไม่มีเงินซื้อนมให้นุช ตากหน้าไปขอเงิน มันยังเฉดหัวฉันกลับมาเลย มันบอกว่าถ้าเลี้ยงนุชไม่ไหว ให้ไปยกให้คนอื่นเนี่ยเหรอ คนที่เรียกตัวเองว่าแม่
คุณย่าคะ
แกจำได้ไหม ตอนยีนุช4 ขวบอะงานวันแม่ที่โรงเรียนอะ มันร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย มันถามว่าแม่หนูอยู่ไหนแม่อยู่หนูอยู่ไหน ฮะทำไมเพื่อนๆหนูมีแม่แต่หนูไม่มีแม่อยู่คนเดียว ฉันนะขอเวลาเธอแค่1 นาที ให้เธอโทรมาบอกนุชมันหน่อยว่ามันมีแม่ แล้วเธอตอบว่ายังไงเธอจำได้หรือเปล่า เธอให้ฉันน่ะมาบอกนุชว่า แม่มันตายไปแล้ว จำได้ไหม
คุณย่าคะพอแล้วค่ะ
พอวันที่มันน่ะลืมตาอ้าปากได้ แกก็มาทวงความเป็นแม่จากมัน แม่ที่มันโหยหามาทั้งชีวิตเลยเนี่ย
คุณย่าคะ นุชไม่ต้องการแม่แล้วค่ะ นุชมีแค่คุณย่าคนเดียวก็พอค่ะ
นุช ไม่ต้องมาจับหลังฉัน
นุช พี่ขอโทษนะ พี่เข้าใจนุชผิดไปอ่ะ คุณแม่ไปเถอะครับ ผมว่าวันนี้อ่ะนุชเขาคงไม่ต้องการแม่อีกต่อไปแล้วครับ
นุช นุชแม่ขอโทษนุช นุชแม่ขอโทษ นุช นุช นุชเอาไปแม่นะลูกนุช
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา